สวัสดีครับ สวัสดีกัน ครับผมวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BUDDY FISHING นะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกหมายเลยนะครับ ก็ช่วงนี้งานยุ่งด้วยนะครับ งาน เยอะครับไม่ค่อยได้หยุดนะครับผม ก็นี้นะครับที่มาเปิดคลิป ที่บ้านเลยนะครับ ไป ว่าจะชวนไปตกปลานะครับ เป็น ตกปลาแบบชั่งกิโลออกนะครับ บ่อก็อยู่หน้าบ้านเลยครับ อยู่ทางโน้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ก็ จะเป็นยังไงก็เราไปติดตามดูครับผม ไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ไปครับ
อันนั้นอยู่นะ ต้องลองละดูละ
น่าติดแล้ว ดูดิปลาอะไรเหยียบไปปลาทับทิมเนี่ย ปลานิลอีกแล้ว
ได้อยู่ว่ะ โลได้อยู่ ลองว่ะแค่มันโลว่ะ แค่ชิม เรื่อยด้วยเรื่อยด้วย แรงดีด้วย ตัวเล็กอะไรตัวนี้ใหญ่นะ
ว่าไม่ถึงว่า ตัวนี้
ปล่อยเลย
6 ขีดว่า
มันตรงนี้อยู่ว่า6 ขีดป่ะขีด
นี่
ขับไซโลครับ วันพักผ่อนไซโลครับผม
ชิมโทรไอ้ไล่กันว่ะ
ดีด้วย ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ตัวใหญ่เว้ย
เฮ้ยปลานิลอีกแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ย ไหนล่ะตัวนี้ใหญ่เฮ้ย
โอ้ยโลนึง
โล
อ๋ออีกอะ
น้ำเอาปลาไปทำก่อนนะครับ <laughs> แต่ยังไม่พอนะครับตกไปก่อนเรื่อยๆนะรอไม่ไหวแล้วครับดูไซส์ครับมาท่านี้แล้วเนี่ย
นางรอไม่ไหวแล้ว
เอามาถึงสองตัวเลยดอก
ไซส์โล ช่างดูนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับหมู่บ้านหนองพึ่งนะครับ
ตัวนี้
ปลานิลกิโล60 บาทปลาทับทิม65 บาทนะครับ
เกือบโลนั่นเนี่ยตัวเนี้ย
เท่าไหร่
เนี่ยดู
ตัวนั้นกี่ขีดครับ
9 ขีด
9 ขีดเดี๋ยวก็บวกไปได้กี่ขีด
ตัวนี้ท่านแต่ที่เรา
ป๊อกกันเลยแดงจังป๊อกกันหมดเลยกะ
ก็พอกันกะ
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนี่
โอ้ ตัวนี้ใหญ่สุดนะ ตัวนี้ใหญ่สุด
แยกถุงไหม
ครับดูบรรยากาศรอบบ่อครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
ได้แล้ว โอ้ปลานิลอีกแล้ว แต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
โอ้ มันคงตื่น
มันมาเข้ากินปะ
มันมากิน
ปลานิลแก
นี่ ได้แล้ว
งูมาดู โอ้ โหเฮ้ย
อันเดียวหันไปห้องปะ เฮ้ยปลามาปลามาละปลา
พ่อผมตักให้ครับผม อ๋อโชว์ก่อน
เรียบร้อย
ร้อยแล้ว
ได้คำนี้นะบุ้งลุ่งมุ่งเรียบร้อยโดนแล้ว
ปลานิลอีกแล้ว
นี่นะ
ได้แล้ว
หมาได้เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หมดเลยตัวไซส์เนี่ยเกือบโลหมดเลย
มันบินเอ้ยไม่ใช่มันบิน มันว่ายมาจากอันนู้นหรือเปล่า
แล้วมันชอบอยู่ในน้ำไม่ใส
อ๋อเหรอ
น้ำใสๆโดนนกโดนอะไรกินหมด
อุ้ยละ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  มาแล้วครับตอนเย็นๆแล้วครับ นี่
ได้ทุกคนจ้ะ ได้แล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้กิน <laughs> เตรียมหัวมากเลยวันเนี้ย โอ้ย เวียนละ
ความสุข สุดท้ายอยู่ที่ตรงไหน บางก็ว่าอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ สิ่งของนอกกาย เขาขอที่จะทำตามความฝันที่เคยหวังเอาไว้ทำในสิ่งที่เขาพอใจ เท่านั้น ก็พอ
ครับผม นี่ก็ถึงเวลานะครับตอนเย็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริปวันหยุดที่เป็นคลิป วันหยุดที่ก็ค่อนข้างสนุกสนานนะครับ สนุกสนานกันไปครับ ถือว่าเป็นผ่อนคลายรีแลกซ์ไปในตัวนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเด็กๆครับผม เด็กๆบ๊ายบาย ครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ช่อง Buddy
BUDDY FISHING
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เลือดออกไปก่อนเลย
ที่เขารักสละความฝันส่วนตัว เพื่อโลกแห่งความจริง โลกที่
บัดดี้ฟิชชิ่ง บาย